อินทรีเจ้ายุทธจักร บทประพันธ์ กิมย้ง ว.ณ เมืองลุงแปล บทที่ ยี่สิบแปด ห้องหอคืนวิวาห์ ตอนที่ห้า เอี้ยก้วยกล่าวพลางจ้องมองเซียวเล้งนึง อดเสียใจแทนลิ่มเตียวเองมิได้ ครุ่นคิดคำนึง
โจ้วซือพั่วพัวอยู่เงียบเหงาในสุสานโบราณ คาดว่าต้องเคยลองสวมวิวาห์ชุดนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้ง พวกเรานับว่ามีบุญวาสนากว่านางมากหลายแล้ว
เซียวเล้งนึงโพล่งขึ้น
ใช่ ที่จริงพวกเรามีบุญวาสนากว่าโจ้วซือพั่วพัว ท่านใหญ่ต้องไม่เบิกบานด้วย
เอี้ยก้วยอุทานด้วยความงุนงงสงสัยแล้วถาม
ข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวไป ท่านถึงกับเดาความในใจข้าพเจ้าออกหรือ
หากมิใช่ทราบความในใจของท่าน ไหนเลยคู่ควรเป็นภรรยาท่าน
เอี้ยก้วยทรุดกายนั่งขอบเตียง โอบแขนที่เหลือข้างเดียวกอดนางเบาๆทั้งสองต่างมีความปลาบปลื้มยินดีจนบอกไม่ถูก ต่างตั้งความหวัง เวลาของช่วงนี้ยืนยาวไม่เปลี่ยนแปรตลอดกาล จึงนั่งอิงแอบแนบชิด เนิ่นนานยังไม่ได้ส่งเสียงสนทนาปราศัย จนอีกครู่ใหญ่ ต่างเหลือบมองไปที่มัดจดหมายราวนัดกันไว้ แล้วหันแย้มยิ้มให้กันดวงตามีประกายซุกซนแวววาว ทั้งที่ไม่บังควรลอบอ่านจดหมายส่วนตัวของซือโจวโดยพลการ แต่อย่างไรก็อดสะกดกลั้นความสนใจใคร่รู้มิได้ เอี้ยก้วยกล่าวขึ้นก่อน
พวกเราเพียงดูฉบับเดียวได้หรือไม่ ไม่ดูมากกว่าเด็ดขาด
เราก็ใคร่จะดูเป็นอย่างยิ่ง เอาเถิด พวกเราเพียงดูฉบับเดียว
เอี้ยก้วยปิติยิ่งนัก คว้ามัดจดหมายขึ้นแก้ไหมออก เซียวเล้งนึงกล่าว
หากถ้อยคำในจดหมายเสียดแทงใจผู้คนให้รันทด ท่านก็อย่าอ่านให้เราฟัง
เอี้ยก้วยผงกศีรษะรับคำแต่ใจครุ่นคิด
ความรักของทั้งสองยอดคนรุ่นอาวุโส ถึงบั้นปลายต้องพลัดพรากจากไป น่ากลัวในจดหมาย ล้วนเป็นถ้อยคำคับแค้นขมขื่นมากกว่ารื่นรมสุขสันต์ นั่นก็มิสู้ไม่ดูประเสริฐกว่า
พอดีเซียวเล้งนึงกล่าว
ไม่ต้องหวั่นกังวลก่อน ไม่แน่ว่าเป็นวาจาที่ลึกซึ้งตรึงใจดอก
เอี้ยก้วยหยิบจดหมายฉบับแรกขึ้นมาอ่าน ล้วนเป็นการบอกเล่าถึงกองทัพกู้ชาติของท่านเพลี่ยงพล้ำต่อชาวกิมสูญเสียไปกี่ร้อยชีวิต เอี้ยก้วยหยิบมาอ่านหลายฉบับล้วนแล้วเป็นรายงานสงครามระหว่างกองทัพกู้ชาติของเฮงเต้งเอียง กับกองทัพประเทศกิม เอี้ยก้วยถอนใจกล่าว
เฮ้อ เต้งเอี้ยงเจ้าซือท่านนี้ เป็นชายชาตรีเข้มแข็งหยิ่งทรนง ทุ่มเทจิตใจให้แก่ประเทศชาติก็จริง แต่แล้งรักถึงปานนี้มิน่าเล่า โจซือพวกพัวจึงท้อใจ
หาไม่ได้ ตอนโจซือพวกพัวได้รับจดหมายเหล่านี้ ท่านต้องปิติยินดีอย่างยิ่ง
ไฮ้ ท่านไฉนทราบได้หรือ
เราย่อมไม่ทราบ เพียงแต่ยกใจขึ้นเปรียบใจมาคาดคำนวณ ท่านดูจดหมายแต่ละฉบับ ล้วนบอกเล่าสภาพกองทัพที่ร่อแร่คับขัน ต่อต้านด้วยความยากลำบาก แต่ในเวลาวิกฤตเช่นนั้น เต้งเอี้ยงโจซือ ยังไม่ลืมเขียนจดหมายให้แก่โจซือพวกพัว ท่านว่าในใจของเต้งเอี้ยงโจซือ ใช่นึกถึงโจซือพวกพัวของพวกเรามิรู้ลืมเลย
เอี้ยก้วยผงกศีรษะรับคำทีที หยิบจดหมายขึ้นมาอีกฉบับหนึ่ง ความในจดหมายฉบับนั้น ยิ่งคับขันเลวร้าย กองทัพกู้ชาติของเฮงเต้งเอียงมีจำนวนน้อยกว่า มิอาจต่อต้านกองทัพศัตรูที่มากมายมหาศาล ถูกโจมตีพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำอีก คล้ายยากจะรวมกำลังต่อต้านได้อีก ในท้ายจดหมายถามอาการเจ็บป่วยของลิ่มเจียวเอง แม้เพียงถ้อยคำสั้นๆแต่มีความกังวลลึกซึ้ง เอี้ยก้วยโพล่งขึ้น
อืม โจซือพวกพัวเมื่อการก่อนก็เคยบาดเจ็บ ภายหลังย่อมทุเลาเป็นปกติ อาการของท่านก็ได้รับการรักษาพยาบาลกันช้าๆ แม้นับว่าต้องกินเวลาพักฟื้นสักปีครึ่งปี ในที่สุดก็ต้องทุเลาจนได้
เซียวเล้งนึงยิ้มน้อยๆนางทราบอาการครานี้สาหัสถึงที่สุดแล้ว หากแม้นอาการบอบช้ำจนสาหัสปานนี้ยังรักษาได้ น่ากลัวทั้งแผ่นดินต้องไม่มีคนบาดเจ็บจนตายไปอีกแล้ว แต่เคยลั่นปากคืนนี้จะไม่เอ่ยถึงเรื่องต้องเจ็บช้ำเสียใจ แม้เอี้ยก้วยจะใช้ถ้อยคำว่างเปล่ามาปลอบใจ ก็ควรจะถือเป็นจริงจัง จึงแย้มยิ้มกล่าว
ค่อยพักรักษาตัวก็แล้วกัน รุ่มร้อนไปใหญ่ ในจดหมายเหล่านี้ไม่มีความลับส่วนตัว ท่านอ่านให้หมดทุกฉบับเถิด
เอี้ยก้วยหยิบขึ้นมาอ่านอีกฉบับหนึ่ง ในนั้นล้วนเป็นถ้อยคำเจ็บแค้นรันทด บอกว่า กองทัพกู้ชาติถูกตีแตกพ่ายยับเยิน เฮงเต้งเอียงสละชีวิตทะลวงวงล้อมหนีออกมาได้โดยหวุดหวิด แต่ข้าทหารและมิตรสหายทั้งมวล ล้วนตายในการต่อสู้หมดสิ้น ท้ายจดหมายบอกจะต้องซ่องสุมกำลังคนเข้มแข็งเพียงพอจะยกออกไปต่อสู้อีก หลังจากนั้น จดหมายทุกฉบับต่างบอกถูกโจมตีพ่ายแพ้เยี่ยงไร ชาวกิมสร้างสมกำลังในดินแดนปักห่อจนเข้มแข็งเพียงใด เฮงเต้งเอียงทั้งที่รู้แน่เป็นเรื่องไม่มีทางประสบความสำเร็จ แต่ถ้อยคำในจดหมายไม่มีประโยคใดท้อแท้สิ้นหวังเลย เอี้ยก้วยอ่านแล้วกล่าว
จดหมายเหล่านี้อ่านแล้วเป็นที่ผู้คนต้องท้อแท้ยิ่ง พวกเรายังคงสนทนาเรื่องอื่นเถิด เอ๊ะ ว่าอะไร
ถ้อยคำตอนหลังของเอี้ยก้วยพลันกลายเป็นลิงโลดยินดี มือที่ถือกระดาษจดหมายสั่นระริกอ่านดังๆ
ฟังว่าที่สุดเหนืออันสุดหนาว มีหินชนิดหนึ่งนามหยกเย็น รักษาโรคร้ายใดๆทุเลาได้ ต้องเสาะแสวงหามาให้แก่ท่าน เล้งยีท่านว่า ท่านว่าใช่เตียงหยกเย็นนี้หรือไม่
เซียวเล้งนึงเห็นเอี้ยก้วยมีสีหน้าลิงโลดยินดีปานนั้น นางพลอยถามเสียงสั่นสะท้าน
ท่าน ท่านว่าเตียงหยกเย็นนี้สามารถรักษาอาการเราได้หรือ
ข้าพเจ้าไม่ทราบ แต่เต้งเอียงเจ้าซือบอกเช่นนี้ย่อมมีเหตุผลของท่านอยู่ ท่านดูเตียงหยกเย็นมิใช่ถูกเต้งเอียงเจ้าซือหามาได้แล้วหรือ เจ้าซือพวกปัวมิใช่สร้างมันขึ้นเป็นเตียงหลับนอน อาการที่สาหัสของท่าน ในที่สุดมิใช่ทุเลาเป็นปกติมาหรือ
เอี้ยก้วยรีบเร่งดึงจดหมายออกมาทุกฉบับ หวังจะมีฉบับใดบอกวิธีรักษาบนเตียงหยกเย็น แต่นอกจากฉบับนั้น ฉบับอื่นๆไม่พาดพิงถึงคำหยกเย็นอีกเลย เอี้ยก้วยรวบรวมจดหมายมามัดรวมไว้วางกลับไปในกล่องอีกครา ครุ่นคิดจนเคลิบเคลิ้มซึมเศร้า
เตียงหยกเย็น มีคุณลักษณะพิเศษปานนี้ ย่อมมิใช่ไร้สาเหตุอยู่ แต่ไม่ทราบรักษาอาการเล้งยี้ด้วยวิธีใด อืม ต้องอย่างไร จึงนึกหาวิธีมาได้
เซียวเล้งนึงหัวร่อกล่าว
ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านครุ่นคิดจนโง่โง่เขลาเขลา ในเรื่องอันใด
ข้าพเจ้ากำลังขบคิด ใช้เตียงหยกเย็นรักษาอาการของท่านได้ด้วยวิธีใด มิทราบใช่สกัดออกมาป่นละเอียดกลืนกินไป หรือยังต้องใช้ของอื่นใดเป็นกระสาย
เมื่อเอี้ยก้วยไม่ทราบหยกเย็นสามารถรักษาโรคก็แล้วกันไป ตอนนี้พออ่านถึงคำ สามารถรักษาโรคร้ายใดๆทุเลาได้ แต่ไม่ทราบใช้ในวิธีใด นับว่ารุ่มร้อนดังมีไฟเผาผลาญหัวใจจริงๆ เซียวเล้งนึงจึงกล่าวด้วยความรันทด
ท่านจำซุนพัวปัวได้กระมัง ในเมื่อนางรับใช้โจ้ซือพัวปัวมา ทั้งยังติดตามซือแป๋เราอีกนานปี ตอนนางถูกนักพรตแซ่ฮักฟาดบาดเจ็บ หากแม้นเพียงหยกเย็นสามารถรักษา ก่อนนางจะตายไหนเลยไม่เอ่ยถึงมา อย่าว่าแต่อาจารย์เรา ท่านก็บาดเจ็บไม่มีทางรักษาจนตายไปเช่นกัน
ที่จริงเอี้ยก้วยมีความหวังจนรุ่มร้อนทั้งร่าง แต่ฟังหลายคำนี้แล้ว คล้ายถูกน้ำเย็นสาดใส่ศีรษะก็ปาน เซียวเล้งนึงลูบคลำศีรษะเอี้ยก้วยเบาๆกล่าวเสียงนุ่มนวล
เว่ยยี ท่านไม่ต้องเค้นสมองครุ่นคิดถึงอาการในตัวเรา เพื่อมิให้ต้องหาความหงุดหงิดกลัดกลุ้มใส่ตัว
พริบตานั้น ความหวังทั้งมวลของเอี้ยก้วยมอดมลาย นั่งซึมอยู่ครู่ใหญ่จึงถาม
ซือโจ้ข้าพเจ้าไฉนบาดเจ็บสาหัสได้
เอี้ยก้วยแม้อยู่ในสุสานโบราณมานานปี แต่ไม่เคยได้ยินเซียวเล้งนึงบอกสาเหตุการตายของอาจารย์นางมาเลย เซียวเล้งนึงจึงตอบ
ซือแป๋อยู่แต่ในสุสานโบราณ น้อยครั้งนักจะออกไปภายนอก มีปีหนึ่งซือเจ๊
ลีมกโช
ออกไปก่อกวนเพศภัยทางภายนอก หนีกลับมาที่ภูเขาชงน้ำ ซือแป๋ออกจากสุสานโบราณไปรับนาง ถึงกับถูกศัตรูลอบประทุษ ซือแป๋แม้พลาดท่าเสียทีแต่ยังรับซือเจ๊กลับเข้ามาได้ ซึ่งท่านก็ถือว่าแล้วกันไป ไม่ออกไปถือสาเอาความกับคนร้ายผู้นั้นอีก ไหนเลยจะคาด คนร้ายได้ทีไม่ยอมเลิกรา อีกไม่นานเท่าใด ส่งเสียงท้าทายที่นอกสุสาน ภายหลังถึงกับบุกเข้ามาด้วยกำลัง อาจารย์ต่อต้านไม่อยู่แทบจะปล่อยหินสะบั้นมังกร ยอมตายพร้อมกับมันไป โชคดีที่ในยามฉุกละหุกคับขัน สามารถเคลื่อนกลไกทันเวลา และพลันซัดเข็มทองออกไปสกัดกั้น คนร้ายผู้นั้นมิทันระวัง ถูกเข็มทองทำอันตราย ชาคันมิอาจทนทาน ซือแผลฉวยโอกาสนี้ที่จุดมัน สยบจนมันมิอาจเคลื่อนไหว ไหนเลยจะคาด ซือเจ๊ถึงกับลอบคลายจุดแก่มัน คนร้ายพลันกระโดดขึ้นมาจู่โจมซือแปะที่มิทันระวัง จึงถูกฝีมืออำมหิตของมันทำร้ายบาดเจ็บสาหัส
เอี้ยก้วยถาม
คนร้ายผู้นั้นเป็นใครหรือ ในเมื่อพลังฝีมือของมันเหนือกว่าซือโจ ย่อมต้องเป็นสุดยอดฝีมือแห่งยุค
ซือแปะไม่ยอมบอกกับเรา นางสั่งให้ ในหัวใจเราอย่ามีความคิดรักชังดีร้าย บอกว่าหากเราทราบชื่อแท้ของคนร้ายนั้น ในใจจะต้องครุ่นคิดตลอดเวลา ไม่แน่ว่าวันหลังจะไปล้างแค้นมันก็ได้
อืม ซือโจเป็นคนดีจริงๆ
หากซือแปะ มีอายุยืนยาวถึงวันนี้ เป็นเราได้สามีที่ประเสริฐเที่ยงนี้ มิทราบท่านจะเบิกบานปานใด
นั่นก็ไม่แน่นัก นางไม่ใช่ห้ามท่านมีความรักวิวากับผู้คนมาหรือ
โอ้ ซือแปะของเราโอบอ้อมารีเป็นที่สุด แม้ตอนแรกไม่ยินยอม ตอนหลังเห็นเรายืนกรานต้องวิวาให้ได้ ท่านก็ต้องคล้อยตามความเห็นของเรา ท่าน ท่านจะต้องพอใจท่านอย่างยิ่ง
นางครุ่นคิดถึงพระคุณอาจารย์ผู้ล่วงลับ เคลิบเคลิ้มจนซึมเศร้าอยู่เนิ่นนานจึงเล่าต่อ
หลังจากอาจารย์บาดเจ็บ กลับโยกย้ายห่างจากเตียงหยกนี้อีกห่างไกลกว่าเดิม นางบอกเรา การฝึกกำลังภายในของสำนักสุสานโบราณเรา มีอานุภาพข่มกับไอเย็นของหยกเย็นนี้ ดังนั้น ใช้สรรพคุณเตียงหยกเย็นช่วยฝึกกำลังภายใน เป็นที่ประเสริฐเลิศสุดก็จริง แต่หลังจากบาดเจ็บ ไม่อาจทนทานต่อไอเย็นของเตียงได้อย่างเด็ดขาด
เอี้ยก้วยร้องอืม ไปแล้วครุ่นคิด
ไฉนเต้งเอียงเจ้าซือกลับบอก เตียงหยกเย็นรักษาโรคร้ายใดๆได้ ความนี้จะต้องมีเหตุผลที่ขัดกันข่มกันอยู่ ซึ่งเราก็ครุ่นคิดไม่เข้าใจแล้ว
และเห็นหนังตาของเซียวเล้งนึงหรี่ลง มีทีท่าอ่อนล้าระโหยจึงกล่าวเบาๆ
ท่านนอนหลับพักผ่อนเถิด ข้าพเจ้าจะนั่งอยู่เป็นเพื่อน
เซียวเล้งนึงรีบลืมตาปฏิเสธ
ไม่ เราไม่เพลีย คืนนี้พวกเราไม่นอนกัน
นางกลัวอย่างยิ่ง นางบาดเจ็บสาหัส หากหลับไปแล้วก็จะไม่อาจตื่นขึ้นมาได้อีก ต้องพรากจากเอี้ยก้วยไปตลอดกาลจึงกล่าวต่อ
ท่านอยู่เป็นเพื่อนสนทนากับเรา อืม ท่านเพลียหรือไม่
เอี้ยก้วยสั่นศีรษะแย้มยิ้มตอบ
ท่านไม่คิดจะนอน ก็ไม่ต้องนอน พริ้มตาพักผ่อนก็ได้
เสี่ยวเล้งนึงรับคำ พริ้มตาช้าๆส่งเสียงแผ่วเบา
อาจารย์เคยบอก มีเรื่องหนึ่งที่ท่านครุ่นคิดจนตายก็ไม่เข้าใจ ก้วยยีท่านเปลืองปราดหลักแหลมปานนี้ ท่านลองครุ่นคิดดูบ้าง
เรื่องอันใดหรือ
อาจารย์จี้จุดคนร้ายนั้นไว้ มิทราบสิเจ๊ไฉนจึงไปคลายจุดแก่คนร้าย
เอี้ยก้วยครุ่นคิดครู่หนึ่ง รู้สึกเสียวเล้งนึงเอนกายเข้ามาทีละน้อย ลมหายใจแผ่วเบาหลับไหลไปแล้ว เอี้ยก้วยเหม่อมองนางจนซึมเศร้า ความรู้สึกพลุ่งพล่านดานเดือด อีกเนิ่นนานให้หลัง เทียนทั้งสองเล่มลามหมดสิ้น เหลือแต่น้ำตาเทียนอยู่สองหย่อมเท่านั้น ทั้งห้องศิลามืดมิดจนวังเวง เอี้ยก้วยลองแตะหน้าผากนางดู รู้สึกร้อนจนลวกมือ ต้องทั้งหวั่นวิตกทั้งเศร้าเสียใจ ครุ่นคิดคำหนึ่ง
หลีมกโชก่อกรรมทำเข็ญชั่วร้าย ตอนนี้ยังมีชีวิตเป็นปกติสุข เล้งยีไม่เคยทำร้ายผู้คนมาเลย ไฉนชีวิตนางจึงไม่ยืนยาว สวรรค์เอ่ย หรือท่านไม่มีทิพยเนตรจริงๆ
ชั่วชีวิตเอี้ยก้วยที่ไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดิน ไปมาเพียงลำพัง กระทำเรื่องราวใดตามความพอใจเสมอมา แต่ตอนนี้เมื่อถึงวาระคับขัน ละล้าละลังไม่มีความคิดหลงเหลือ ประคองร่างเซียวเล้งนึงออกไปเบาๆ เคลื่อนกายลงคุกเข่ากับพื้น อธิษฐานในใจ
ขอเพียงสวรรค์ทรงเมตตาปราณี รักษาเล้งยี่ให้ทุเลาจากอาการบาดเจ็บบอบช้ำ ข้าพเจ้ายินยอม ข้าพเจ้ายินยอม
เพื่อถ่ายชีวิตเซียวเล้งนึง ยังมีเรื่องราวใดที่เอี้ยก้วยมิยอมกระทำหรือ ขณะอธิษฐานด้วยความบริสุทธิ์จริงใจ พลันได้ยินเซียวเล้งนึงร้องขึ้น
อาวเอียงหงนั่นเอง ส่วนผู้ปัวบอกเป็นอาวเอียงหงแน่ กุ้ยฮี กุ้ยฮี ท่านไปที่ใด
นางร้องด้วยความตระหนกแล้วผลุดลุกขึ้นนั่ง เอี้ยก้วยรีบปราดเข้าไปนั่งขอบเตียงกุมมือนางพลางกล่าว
ข้าพเจ้าอยู่ที่ นี่